สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ก็ออกเดินทางมาแล้วครับ ฝนตกด้วยครับท่านผู้ชม ฝนตกครับมาครับอีคิวซังแก้ว โอ้ยอยากอาย <laughs> หามเลย ไหนๆมาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูกสวัสดีครับก่อน หันหน้ามา เคี้ยว
สวัสดีครับผมก่อน
สวัสดีก่อน
ครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อนเร็ว หันหน้าดูกล้องด้วย
อันนามือกล้อง
สวัสดีครับ ขอเงินหน่อยครับ
เฮ้ย ค่ะสวัสดี
เนี่ยตอนนี้ก็เดินทางมาออกมาจากโรงงานแล้วนะครับกำลังจะเข้าอำเภอบ้านไผ่นะครับ ปลายทางของเราก็สุขสวัสดิ์ครับ บรรยากาศฝนตกนะครับท่านผู้ชมฝนตกตั้งแต่เช้าเลยครับ กะแลนอยู่ที่60นะครับตอนนี้มันลงหม้อซื้อดอกพี่น้องปล่อยไหลนะครับปล่อยไหล ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะครับ ช่วงนี้มันอยากลงหม้อจากน้อยนะครับ บ่กล้าไปแห้งแล้วพี่น้องนะครับ ย่านได้เล่นสเก็ตว่ะ บ่ได้เรียนโดนแล้วนะครับ เพราะว่าบ่ได้กลับบ้านจักเที่ยนะครับ สงกรานต์นี่ก็สิพาลูกพาเมียกลับไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่อยู่ยุโรปอยู่นะครับไปเล่นสเก็ต <laughs> บ่เล่นนะครับบ่เล่น อยู่สารคามนี่แหละพี่น้อง
อีกครึ่ง
ไปเรียนสเก็ตกันแม่นดินนู้นนั่นแหละ <laughs> ดินกี่ตมนั่นแหละ
ว่า
นี่ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ปลายทางสุขสวัสดิ์ครับผมลงดวงดีครับท่านผู้ชมได้ลงพรุ่งนี้นะครับ ลงพรุ่งนี้ครับก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้หมดภาวนาอย่างเดียว ว่าให้อยู่ทางกรุงเทพฝนจะตกเด้อ
มีตู้
กับมีตู้พร้อมนะครับ ถ้าฝนตกแล้วก็ไม่มีตู้อีกตายยังเขียดครับผมบอกเลย เป็นอย่างยังวางกันเนี่ยลูก25 โลเนี่ยพี่น้องเนี่ย เอายากไอ้แท้ครับบอกไว้เลย มันเอายาก เพราะว่าจะลูกยังล่ะคันฝนตกมาพี่น้อง
ตกเบิด เปิดกึ้ม
ทั่วประเทศเลยเด้อ
ไอ้กึ้มไหลสดมันเศร้ากับตก
กึ้มว่าใส่แล้ว
แล้วเห็นเมียเพิ่นไหลสด
เสียกึ้มกะว่าสิมากับจักไปยังไงดอกว่าสิมาครับพะนะไปกินเบียร์ว่าได้กินดอกแป้งลงมืออื่นครับเอาไว้แล้วเจอกัน ตอนที่เสียกึมมาอยู่บ้านแล้วกันตอนนี้เสียกึมก็ปักหลักปักฐานแล้วอยู่ที่เมืองกาญนะครับ SCG ของสยามคราฟบ้านโป่งนะครับ เนี่ยอยากได้รถหกล้อเนี่ย รถหกล้อหน่อยแม่
ขับรถเด็ดว่า
ขับรถละ ขอยืนเลนขวานะครับเพราะว่าข้างหน้าจะเป็น ในพระเจ้าเฮ็ดถนนนะครับ รถไม่วะนี่ โอ้แม่ โอ้อยากได้รถดำน้อยอีกครับวะมีแต่แนวอยากได้เมียนนะ มีแต่แนวอยากได้
เดี๋ยวพ่มพระ หนาว
60เหมือนเดิมนะครับ บ่กล้าสวีทสวัสดดอกพี่น้องย่าน เพราะว่ารถหัวลากนี่เป็นอีหยังที่แบบมื่นเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าหัวมันเบาในความคิดผมนะครับ ผมว่าหัวรถมันเบาแล้วทีนี้ ล้อหน้ามันอยากลอยจากหน่อยนะ มันเป็นอีหยังที่มื่นเร็วที่สุดนะครับ ยิ่งถนนแบบเนี้ยฝนไม่ไหม้เนี่ยเฮ้ย บ่อยากพาก นะครับ แต่ว่าเขาก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังเอานะครับ ทุกสายงานทุกเส้นทางนะครับ ทุกกลุ่มทุกแก๊งนะครับ นี่ครับเขาเจ้าเฮ็ดถนนนะครับแต่ยังผมยังอยู่เลนขวานะครับเพราะว่าถ้าผมอยู่เลนซ้ายเวลาผมออกมาที่มันจะออกยาก เพราะว่ารถก็เจ้าก็สิบีบมาแล้วก็สิได้เบรก เบิ่งถนนดูพี่น้องเหลี่ยมยาบๆอยู่เอ้ย เปิดไฟหมากเลยไฟยัน อย่ามาใกล้เด้อ เหลี่ยมมองๆแล้วว่ากล้าเบรกเลยวะไปปล่อยไหลไปเลย เอ้ย นี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงนะครับ5 โมงเย็นพอดี 17 นาฬิกานะครับ ออกมาจากโรงงานบ่าย 3ครับมาถ่าตั๋วถ่าคุ้มผ้าคุ้มหยังแล้วก็5 โมงพอดีส่วนได้ออกก็ได้ บ่เป็นหยังครับผม นี่ครับ เวลา ไอ้เว้าไม่เนาะเว้าอีกเนาะอัน เป็นหยังยังเอายืนเลนขวามาดิเวลาอันถ้า เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเนาะ ว่ามันสิได้เบี่ยง ถนนเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาเฮาฮู้อยู่แล้วนะครับผมจึงยืนเลนขวามานะครับ แต่ถ้ายืนเลนซ้ายมาไปฮอด เลาะๆไอ้ ทางเบี่ยงจังเบี่ยงออกนะครับบางทีรถน้อยเขาเจ้าบ่เข้าใจนะครับรถน้อย เพิ่นบ่รู้ ว่าข้างหน้าเป็นทางเบี่ยงนะครับเป็นทางก่อสร้างอย่างที่นะครับ เขาก็อาจจะเบรกหรือเสียหลักได้นะครับ อาจจะช่วยมาฮอดเฮาก็ได้ก็บอกว่าถูกแม่นบ่ นะครับ ยอมด่ายอมโดนด่าไปอีกนิดนึงนะครับเพื่อให้ปลอดภัยทั้งสองฝ่าย โอ้คำเว้า สวยหรูมากเลย <laughs> เป็นคำพูดที่ดูดีมาก <laughs> วันนี้ก็ลงคลิปช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าอยู่ข้างในโรงงานเขาไม่ให้ถ่ายคลิปนะครับ ผมบ่กล้านะครับ ให้ถ่ายบ่ให้ถ่ายดอกพี่น้องนะครับแต่ว่าบางครั้งบางทีก็ผมก็ถ่ายอยู่แต่ว่าผมก็ถ่ายตั้งแต่รถนะครับ แต่ส่วนบรรยากาศผมไม่กล้าถ่ายนะครับ อย่างอีก
เออกับทางมันถอยมันขาดหมด โอ้ยให้ว่าปืนทางเงินเฮ็ด ให้น้ำรถปืนทาง
ไอ้น้ำโทรศัพท์ แต่คิวเนี่ยเบิ่งโทรศัพท์แล้วมันอินนี่ดีป่ะ ท่านว่าเขากินยังไงอยากกินน้ำ เขาให้ก็ให้น้ำ กูย่านชัดเจนอยู่ดอก <laughs> นี่ครับ ช่วงปีไหนปีก่อนๆนะครับตรงนี้น้ำท่วมหมดนะครับนี่ ช่วงนี้น้ำท่วมครับจะเป็นถนน ตรงข้ามสะพานนี่ข้ามไม่ได้เลยล่ะพี่น้อง นะครับถนน เส้นหินตั้งไอ้น้องสองห้องกาขาดนะครับรถมาได้ติดเป็นแถวเลยนะครับผมได้เรียนชัยภูมิเหรอพี่น้อง ชัยภูมิช่องสามหมอแล้วก็ ออกมามันจานะครับเข้าขอนแก่น สวัสดีมาฮอด นี่ครับรถทางไทยลงมาแล้ว มาหากินแถวบ้านเขา พอเขาน้าปังกำลังไอ้นั่นนี่
ค่ะค่ะ
หาในหน้าแถวกาฬสินธุ์อยู่แถวสารคามนี่ก็บ่มีเด้อวะ ในหน้าแหมหาเขาหา งานเกี่ยวเขาให้แหน่ ไร่ละ50 บาทอยู่ดอก <laughs> แม่นบ่หรือไร่ละจักบาทในหน้ารถเกี่ยว สาวโรงงานครับเลิกแล้ว
งาน
5 โมง โรงงานนั่น อีหยังวะนี่น่าจะเป็นไอ้ที่เขาเจ้าไอ้ ของไอ้อีหยังก็ คือจังอั่นจัดส่งไอ้นี่แหม จัดส่งไอ้อีหยังก็วะ
บ่รี
เคอรี่คือยังเคอรี่ประมาณนี้แหละไอ้ก็บ่รู้จักกันแหละ
เดี๋ยวใหม่
นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนแจ้งสนิทอยู่นะครับยังไม่ได้ขึ้นถนนมิตรภาพนะครับ ผมยานมันคำเบิดแสงก่อนผมก็เลย ถ่ายเลยนะครับ ผมก็เลยถ่ายตอนฝนตกนี่แหละ ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับท่านผู้ชมใช้ความระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับ แม่นแท้บอกเจ้าของนี่แหละแม่นแท้มากับลูกกับเต้าทั้งที่นี่ กะระมัดระวังนะครับ ใจเย็นๆนะครับขับรถ ขับลา อย่าสปาดกันหลายพี่น้องนะครับ เห็นในคลิปปาดหน้าปาดกันโอ้วันนี้มีเรื่องกันนะครับ ผมคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะครับเพราะว่าผมใจเย็นพอ <laughs> ไปเที่ยวมันว่ากล้าย่างเขาตบหูย่างเขาตบหูแตกพี่น้อง <laughs> ท่านบอกว่าถือที่พี่น้องกันเลือดขึ้นหนามาแล้วผู้ใดก็ได้เนาะทางที่ดีเราใจเย็นๆดีกว่าครับ ขอโทษคำเดียวเท่านั้นแหละ จบ ทุกปัญหา นี่ครับตอนนี้ก็ กำลังจะขึ้นถนนมิตรภาพนะครับท่านผู้ชม เบรกสักนิด เพื่อให้เข้าโค้งได้ง่ายขึ้น ขนาดคุ้มผ่าอยู่กับฝนตกเนาะที่วางเนี่ย คุ้มผ่ากับฝนตก ไอ
โอ้ยแก่กลัว
ตอนเขาไปใส่กับฝนตกนะครับเขาไปถือฝุ่นแป้งหัวรถขาวออกเนาะขาวออกลากเลย ไม่อยากพาก นี่นะครับค่อยๆออกนะครับดูรถข้างหลังด้วย ดูกระจกหลังนะครับ แล้วก็ออก แล้วก็เปิดไฟหมาก นี่ครับเพื่อเป็นการขอโทษ ขอโพย
ว่าเติมมากัน
เติมตัวน้องมาเติมมาเลย เติมการมาแต่ลอยเอ็ดมาสิขามเลยพี่น้อง <laughs> ขามเนี่ยได้อยู่เอาอยู่วังโคราชนี่แหละ <laughs> ขามหมดเลยครับต้องไปเติมอีก เดี๋ยวนี้เติมแต่การแต่ว่า ลูกเมียมานำเติมแต่การรถกับกินการค้าครับมื้อนี้วันอย่างวันอาทิตย์มีหน้าดูรถ บักหลายเลย
ก็ฝนตกอีก
นั่นอุบัติเหตุอีกต่างหาก
ไหน
โอ้จอดซื้ออันนี้
ซึ่งว่า
โอ้เพื่อนผมว่าจอดนะผมบอกตรงนะครับถ้าพื้นที่จอดไม่ดีพอนี่ผมจะไม่จอดนะครับ แม่นหิวเข่าอีตายก็ว่าจอดไว้บอกซื้อ คันเขาตามมานี่ยากกว่าครับนะผมบอกไว้เลยนะ แล้วก็อันตรายกว่าครับจอดแบบเนี้ย จอดรถบนไหลทาง นอกจากรถห้าง เห็นว่าเพิ่นก็ขึ้นแซงอ่ะ แล้วผมมีไปยังไงเนี่ยเอาฮูลีจักบาทก็นะ เนี่ยครับ อันตรายมากๆครับ เป็นผมว่าจอดแล้วกันมองจอดบ่ดีนี่บ่จอดแท้ๆนะครับมันก็แล้วแต่คนวะบางคนอาจจะว่าเขาเจ้าก็จอดซื้อเจ้าก็ไปได้อยู่สิว่าข่อยอย่างที่อีกนะ มันก็ไปได้อยู่ครับแต่ถามว่ากันมันค่ำมามืดมาบ่เห็นหงนี่ มันเปลี่ยนอย่างมายากยากนี่ฮะเนี่ย บางทีรถที่แซงเข้ามาเขาบ่รู้ว่า มันมีรถจอดอยู่ทางพุ่นอยู่ทางซ้ายนะครับบางทีเขาไม่รู้ มึงออกมาหยังเบียดเขาตืมเนี่ย นะครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็จะเติมก๊าซนะครับท่านผู้ชมนี่ปั๊มก๊าซครับปั๊มก๊าซบ้านไผ่ เติมก๊าซจากบาทกัน
ซื้อแพมเพิร์สลูกแม่
ซื้อก็ซื้อตัวเฝ้ามาเด้อ
เอาไว้ตัว
ซื้ออย่างเนี้ย กดมีเงินได้บาท
มันมีอะไรมีอยู่50
กดไว้อีก 7,000 กันเลย
มีอยู่40 บาท
อาจจะไปซื้อพวงมาลัยสีดาวก็เลย40 บาท
ค่ะ
กดมาอีก7,000ด้วยกัน กดมาใส่เหรียญนะครับมึงดู ว่าต้องมีเก็บดอก <laughs> ค่าเที่ยวเหมา 11,600 กดมาแล้ว 12,000 กำไรเนาะ <laughs> เมื่อคืนนี้กด 4,000 ครับเติมการ์ดอยู่พุ่นน่ะ เติมการ์ดอยู่ไอ้101กด 4,000 กดเติมการ์ดมาแล้วมากดอยู่นี่อีกเป็นเท่าไหร่ไอ้เป็น 11,000 แต่นะมีกำไรอยู่600อยู่แล้วนะ เนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยจวด จวดต้องค่อยๆขึ้น จวดหมื่นเที่ย ถ้าเป็นแม็กซิสนี่หมื่นแล้วนะครับแต่ว่านี่ของผมแค่อยู่ ไอ้ยางหน้าผมเปลี่ยนไม่เป็น บีโตนนะครับบีสโตน นะครับเทียงเอาซ้ำดอกจังได้ <laughs> นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขออนุญาตไปอยากสเตย์แล้วก็เติมก๊าซเติมอย่างนะครับ เพราะเตรียมตัว เพื่อการเดินทางนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ